มา เดี๋ยวเรามาต่อกันใน mission ที่ 4 กันเลย เราซื้อของก่อน มีอยู่ 2,000 2,000 เดี๋ยวดูก่อน เราซื้ออะไรดี เอาอันนี้ เหลือ 1,400 นะ อันนี้เพิ่มความแรง อันนี้ 5,400 อันนี้ 2,400 เดี๋ยวเราเก็บ 2,400 ดูไอเทมซิ ยังมีไม่พอ โอเค ไป Let's go โอเค อันนี้มันจะให้เราใช้แขนงัดไอ้ตัวนี้นะ ไป มันจะมีปีศาจอีกหรือเปล่า โอ้เดี๋ยวปาด โอ้โห สุดยอด อยู่ไหน เอ้ย เอาดิ เอาดิ อย่างเท่ ตรงนี้เราเก็บให้หมด อย่าให้เหลือ โอเค ไปกันต่อเลย อันนี้เรา น่าจะต้องลงไป ไป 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 เรียบร้อย พังไว้ก่อน แล้วเข้าประตู นี้โลด โอเค มันจะมีอยู่2สถานที่ ให้เรา เอาของมาตั้ง ผมเห็นแล้วอยู่ที่หนึ่ง เดี๋ยว เราจะไป เอาอีกตัวหนึ่งดีกว่า โอ้โห มาแล้ว โอ้ย มัน เอ้ย มันบิดเกียร์อาร์มา เรียบร้อย ไปกันต่อ ไม่มีลูกไฟ ไป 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 แล้วประตูก็เปิด อันนี้ มาไม้หนู ลบแบบดิจิตอลลบ เอาไปกิน เอาไปกิน เออเอาไงอะเอาไงอะ นี่ ก็ตายซะเถอะเรียบร้อยครับ ไวมาก แล้วประตูก็เปิดออก เอา ไป ค่อยๆไป โอ้โห ไป อันนี้เรา ได้มา3แล้ว อีกอันหนึ่ง อยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวไปเอาก่อน นั่นนั่นตรงนั้น ตรงนี้เหมือนจะมีอะไร ไม่มี ไป เดี๋ยวเราจะเอามันไปพร้อมกัน ไป โอ้มันไม่ไปวะ เอาพี่ชาย เดี๋ยวเก็บของก่อน โดนซะ เรียบร้อย เข้าเซตไปหนึ่ง ตอนนี้มี3แล้ว หาพื้นที่ว่างอีกอันหนึ่งถึงจะเปิดได้ และอันนั้นเราไปไหนแล้ววะ นี่อยู่นี่ ไป ไป ลากมันไป ลากมันไป เดี๋ยว หามุมก่อน โอเค โอ้ย ไป เรียบร้อย แล้วประตูก็เปิดออก ก่อนจะเข้าประตูเราขอแวะซื้อของก่อน เหลือ 1,100 แล้วเก็บไว้ซื้อ 2,400 ก็ได้ น่าจะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ถ้าพวกนี้เราจะใช้ท่าที่สำคัญสำคัญก็พอนะ โอเค มาดูไอเทม นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ เพิ่มเลือด อันนี้เรามี2อันแล้ว เก็บไว้ ไป เรามาลุยดีกว่า พร้อมยัง ชาวโลก
Over here. Come on. Oh, don't you want to dance? Come on. Don't you want to come?
เราจะได้เจอบอส คางคก
Don't you want to
This blizzard must be these demons.
ปีศาจสาว 2ตัว โอ้ยเหี้ย มึงหลบเก่งวะเฮ้ย โอ้โอ้
So this is what you really look like.
โอ้โหเกือบโดน
Cut me some slack.
มันแดก แล้ว
I'm just not big on toads. If you don't finish this quickly, it's gonna scar me for life.
กบน้ำแข็งนะ คางคก โอ้ย ต้องโดนกู มา เอามันกินเราหาลาก มาดิมาดิ เอาโห หลบไม่โดน โดน เข้าไปในลิ้นมัน จะไปไหนเฮ้ย โอ้โห หายไปแล้ว โดนทุบ อยู่ไหน โดนทุบ หุ้ยลบ ฟัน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 ตึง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  เอ้ยอะไรวะ โอ้โหแล้วเราติดมุมไงประเด็นน่ะ เพื่อนแล้วกูติดมุม ต้องรีบจบ เรียบร้อย
That's exactly what I think.
My brothers
<sighs> Come on, it's just nasty. Wait, did he say brothers?
เอาละ ทีนี้มาเป็นขโยง
Oh, that's fair. Now I've got to fight a whole herd of these things?
แล้วก็ปิดประตู
Sorry, pal. We're closed.
เรียบร้อย จากนั้นประตูก็เปิด ไป โอ้โห ก็จบไปแล้วสำหรับ mission ที่ 4 ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เจอต่อ part หน้า mission หน้า ไปละจ้า